สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้ก็พบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนตะกร้ากันนะครับ ใครที่ยังเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ ตะกร้าเวฟร้อยสิบไอนะครับ มีน็อตแค่สามตัวนะครับ มีน็อตแค่สามตัว มีผมบอกว่าจะเปลี่ยนตะกร้านะครับ แต่คุณผู้ชมอาจสงสัยเอ้ยทำไมไม่มีตะกร้านะครับ ผมถอดออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าตะกร้ามันอยู่ในสภาพนี้นะครับ นี่ครับมีการชนมานะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ก็ถอดน็อตสามตัวนะครับ มีแค่น็อตสามตัวเท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ถอดตะกร้าออก วันนี้เราก็จะมาใส่กันนะครับ เวฟร้อยสิบร้อยสิบไอนะครับคุณผู้ชมร้อยสิบไอตัวใหม่ตัวเก่าขั้นตอนการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ มีน็อตสามตัวเกือบทุกรุ่นนะครับ ในในตระกูลเวฟนะครับ ก็ถอดน็อตออกได้เลยนะครับสามตัว ใช้ไขควงนะครับ หรือไขควงแบบไร้สายแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกนะครับ หมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางซ้ายทำการถอดได้เลย ถอดออกมาทั้งสามตัว อันนี้สมมุติแล้วกันนะครับ ว่ากำลังมีตะกร้าอยู่นะครับ มันต่างกันแค่ว่ามันตะกร้าถูกถอดออกไปแล้วแค่นั้นเอง นี่ครับ ถอดออกมาสามตัวแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาตะกร้าใหม่มาเปลี่ยนกัน ตะกร้าใหม่นะครับ เป็นรุ่นหนาพิเศษนะครับ หนาพิเศษมีน็อตแถมมาให้สามตัวนะครับ เป็นน็อตใหม่นะครับ หนาพิเศษนะครับ รูนะครับ ระยะห่างจะเป็นร่องเล็กนะครับ จะเป็นร่องทีนะครับ ความหนาหนากว่านะครับ หนากว่า เดี๋ยวมาใส่กันเลยนะครับ ใส่ตรงร่องเดิมนะครับ นี่ครับ มันจะมีร่องน็อตตรงกันนะครับ แล้วก็วางตะกร้าลงไปได้เลย วางให้ตรงตำแหน่งของมันนะครับ มันก็ที่จะเอาค้ำไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ คุณผู้ชม เอาตัวเราค้ำตะกร้าไว้แบบนี้นะครับ และทำการไขน็อตได้เลยนะครับ ดูรูน็อตให้ตรงกันนะครับ ดูรูน็อตให้ตรงกัน แล้วก็ไขได้เลยถ้ารูตรงกันแล้วก็ไขน็อตได้เลยคุณผู้ชม ใช้สว่านได้สายนะครับ มันจะรวดเร็วในการใช้งาน ถ้าไขควงมือก็อาจจะใช้เวลาหน่อย ต้องดูต้องดูให้ตรงรูน็อตเดิมนะครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ มันไขไม่ได้นะครับ มันไขไม่เข้าดูรูน็อตให้ตรงนะครับ แล้วไขเข้าไปได้เลย ไขแน่นทั้งสามตัวนะครับ ตอนแรกแค่ตึงมือ แค่นี้แน่นแล้วคุณผู้ชมแน่นแล้ว นี่น็อตแค่สามตัวนะครับ ตอนถอดก็เหมือนกันนะครับน็อตแค่สามตัว ใส่ของใหม่เข้าไปแค่นั้นจบนะครับ หนานะครับ รุ่นนี้จะหนาพิเศษ สนใจนะครับใครที่สนใจตะกร้าเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ